ไม่ต้อง สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ ที่อยู่สายบรรทุกของเซเว่น รถคันนี้ก็น่าจะส่งของเซเว่นเหมือนกันมั้ง น่าจะใช่นะฮะ เห็นเขาบอกว่า <laughs> รถที่ส่งของเซเว่นนะฮะ จะมีกล่องฮะห้อยตูดแบบนี้ทุกคันเลยนะฮะ สังเกตมาหลายคันแล้วฮะ รถของนายตั้มสายนอนรหัสดาว880ก็มีกล่องห้อยอยู่อย่างนี้แหละฮะ <laughs> เขาจะเอากล่องไว้ด้านหลังนะฮะ กล่องแบบนี้น่าจะขายได้เนาะน่าจะขายได้มีราคานะ ก็สไตล์นี้เลยครับนะ เห็นรถส่งของเซเว่นก็จะเป็นแบบสไตล์นี้เลยฮะ หลายคันครับ รวมทั้งนายตั้มสายนอนด้วยครับ ผมก็เคยเห็นครับแบบนี้นะฮะ จะมีกล่องห้อย อยู่ข้างหลังหน่อยนึงฮะ มีสติกเกอร์ด้วย ทักทายได้ไหม จัดให้หน่อยแล้ว จัดให้หน่อย จัดให้หน่อยเฮ้ย หน้าสถานีตำรวจด้วย จัดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวให้เลยไปก่อน <laughs> บีบแตรหน้าสถานีตำรวจไม่ได้นะฮะ ย่องตามตูดไปก่อน เอาสักคลิปหนึ่งมา ทักทายลูกพี่เขาหน่อย เดี๋ยวให้เลยสถานีตำรวจก่อน ไปอัดแต่หน้าสถานีตำรวจไม่ได้ เดี๋ยวซวย <laughs> โอ้ยหนีหนีแล้ว เขาหนีแล้ว เขาไม่หนีแล้วครับ ผมวิ่งช้าเองครับ ไป เดี๋ยวตามไปทักทายลูกพี่เขาหน่อย อยากได้ยินเสียงแตรเขาดูว่าเสียงแตรเขาจะหวานหวานบ้างเปล่า เสียงแตรเขาจะหวานบ้างไหม เสียงแตรเขาจะลั่นไหม เสียงแตรเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาฟังกัน อาชีพใช้รถใช้ถนนเหมือนกัน รถข้างหลังก็มีติ๊กเกอร์เหมือนกัน จัดให้เลย ไป ดูดิ ทักทายเขาหน่อย <laughs> เขามีปิดปิดตอบด้วยนะฮะ เสียงแตรเดิมครับ สวัสดียอด ขอบคุณมากลูกพี่ รักนะ จุ๊บจุ๊บ